นี่คือ Everest Titanium ตัวท็อปสุด 4x4 อีกหนึ่งคันครับ หล่อไหมหลายๆท่านเห็นไทเทเนียมเยอะแล้วเนาะแต่วันนี้ใส่ล้อเป็นลายใหม่ไงก็เลยอยากจะเอามาเป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นแนวทางให้กับพี่ๆน้องๆที่แบบกำลังเล็งเอเวอเรสต์อยู่เนาะอีกหนึ่งแนวทางแล้วกันเนาะก็จะเป็น FC อยู่ชลบุรีนะฮะลูกค้าเนี่ยจัดเต็มกับงบประมาณเนี่ย400,000 กว่าบาทนะครับล้อยางเบรกโช้คท่อล้อเนี่ยลายใหม่เลยเป็นลายที่แบบมันดู detail เหมือน Aero Disc ก็คือมีช่องเล็กๆเพิ่ม texture ให้มันดูแบบมีรายละเอียดส่วนทรงก้านเนี่ยก็จะดูแข็งแรงจะดูเฉียบคมขึ้นนะฮะแล้วก็บวก detail ขอบล้อสวยเลยนะฮะสเปคเนี่ยเหมือนเดิมกว้าง9 ออฟเซ็ต15เป็นการแต่งคุมโทนเนาะวัยรุ่นดูไบจะคุมโทนตัดด้วยสีเบรกที่โชว์เด่นๆอย่างที่คุณเคยเห็นเลยลูกค้าเนี่ยใส่เบรกเป็นสีส้มแลมโบนะครับจะเป็นส้มแบบ ส้มสว่างเลยนะครับแล้วก็จะได้เรื่องของความแสบของสีในเวลาที่เจอแดดคือสวยเลยนะฮะเวลาวิ่งเนี่ยวิบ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 คือสวยแน่นอนนะฮะสำหรับคนที่ใส่เบรกนะฮะสีสันสวยงามแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้คือของแท้แน่นอนนะครับเป็นอุปกรณ์ที่ตรงรุ่นปัญหาไฟโชว์เบรกดังเบรกมือใช้ไม่ได้ที่นี่รับจบอุปกรณ์ใส่ครบ drop pressure หน้าหลังสายถักนะฮะไม่มีหมกเม็ดขา CNC ตรงรุ่นจาน405นะครับจานหลังเนี่ย380ใส่ให้ครบเซตเนาะตรงสเปคตรงรุ่นอย่างที่ผมบอกเลยนะครับรับประกัน1ปีนะครับเบรกสั่นเบรกไม่ตรงเบรกและเลี้ยวเอียงซ้ายเอียงขวากลับมาแก้ได้เลยแต่ปัญหาที่ผมพูดไม่มีแน่นอนนะฮะเราทำมาเป็นพันคันนะพันกว่าคันแล้วเราจะ 2,000 แล้วรับจบจริงๆสำหรับ Everest Raptor ตระกูล Ford เนี่ยเรา FC Ford อยู่แล้วตรงสเปคตรงสายอย่างแน่นอนเนาะก็จบไปนะครับกับเรื่องของเบรกนะฮะแล้วก็ล้อส่วนยางเนี่ยก็หนีอะไรไปไม่ได้นอกจากโตโย AT3 ชั่วโมงนี้บอกเลยว่าต้องบอกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของตระกูลยาง AT เลยนะขายดีคือจะบอกว่าผมเก็บเยอะมากนะเป็นร้อยเส้นนาทีหนึ่งไม่พอขายนะนี่คือ2755ขอบ20คือเบอร์นี้ใส่ได้เกือบทุกรุ่นนะครับคือโหลดไม่โหลดเนี่ยใส่เบอร์นี้ได้เลยเรื่องเสียงไม่มีนะครับรับประกันว่าดังน้อยกว่ายาง AT ทั่วไปในตลาดแน่นอนแล้วก็บวกกับเรื่องของความเร็วสูงที่ใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็สวดทรงยางนะครับใช้งานได้ดีแล้วก็นุ่มนวลนะครับคือมันสวยจริงๆแก้มมันเป็นแก้มขาวเนี่ยเวอร์ชันแรกเป็นแก้มดำก็เลยยังไม่ค่อยมีใครอินเท่าไหร่เนาะก็เลยไปจบตัวพิษเปลี่ยน RT นะคือดอกสวยจริงแรกๆก็อาจจะเงียบหลังๆมันเริ่มดังลูกค้าก็พอเปลี่ยนจาก RT ก็ย้ายมาเป็น AT แต่ยังเป็นแบรนด์โตโยเหมือนเดิมก็นี่เลยฮะ AT3 สวยแน่นอนครับเรื่องทรงครับวัยรุ่นดูไบเราขาดไม่ได้แน่นอนมีล้อมียางมีเบรกก็ต้องมีทรงนะคันนี้เลือกเป็นโช้คตัวที่ขายดีนะครับเป็นขายดีเบอร์ต้นของผมอีกหนึ่งเบอร์นั่นก็คือรุ่น Queen Series ด้านหน้าเนี่ยชื่อว่า Queen Series คือจะไม่มี sub tank แต่จะมาพร้อมสปริงแล้วก็สามารถปรับเบอร์นุ่มแข็งอ่อนเนี่ยได้16 ระดับนะฮะก็คือจบเลยนะครับไม่ต้องมี sub tank แยกออกมาพร้อมปีกนกแล้วก็ลูกหมากกันโคลงใส่ครบเซตบวกข้างหลังเป็น piggyback รุ่น 2.0 เหมือนข้างหน้าแต่จะมี sub tank แยกเพื่อระบายความร้อนแล้วก็ปรับนุ่มแข็งได้ 8 ระดับนะฮะคันนี้เลือกสปริงโหลดแบบตรงรุ่นของ Profender ก็คือจะมี strut ปรับเกลียวโหลดได้ทั้ง standard 1 นิ้วแล้วก็ 1 นิ้วครึ่งแล้วก็ยัน 2 นิ้วครึ่งที่ร้าน Auto Glam ทำได้นี่คือทรงวัยรุ่นดูไบของจริงนะฮะแล้วก็การขับขี่ไม่ต้องห่วงครับเรื่อง feeling ปรับจูนต่างๆเราจะมีเบอร์ในใจในการปรับเซตนะฮะ แล้วก็มีสูตรในการทำเพราะเราทำกันมาเป็นพันคันเนาะในรถไทเทเนียมขับ 2 ขับ 4 สปอร์ต ตัวธรรมดา ตัว Wildtrak ตัวแพลตินัมเราจะรู้น้ำหนักรู้ตัวรถว่าเราควรจะปรับเบอร์อะไร ลูกค้ากลับไปไม่ต้องกังวลแล้วก็ใช้ยาวๆไปเลย อันนี้คือข้อดีที่มาทำที่เราเนาะเนี่ยครับโดยรวมประมาณนี้เพิ่ม texture อีกหนึ่งอย่างสำหรับคันนี้คือท่อไอเสียก็จะเป็นแบรนด์ HKS ก็คือเป็นแบรนด์โนหนึ่งญี่ปุ่นนี่แหละท่อสูตรตรงรุ่นมีท่อพักตรงกลางมาบวกปลาย หลายๆคนบอกว่าอยากได้downpipe ที่หลังจาก cat ออกมา ถามว่าใส่ได้ไหมได้นะ แต่รุ่นนี้เราต้องจูนเพิ่มแล้วก็อีกอย่างหนึ่งซอฟต์แวร์ตัว 2.0 เนี่ยมันยังไม่พร้อมขนาดนั้นในเมืองไทยนะ แนะนำว่าคันเร่งไฟฟ้าหรือกล่องเพิ่มแรงม้าไปก็ได้ แล้วก็ท่อเนี่ยเอาแค่ท่อนกลางแล้วก็ปลายเนี่ยคือวิ่งขึ้นเลย ดีขึ้นแบบถ้าคนขับอยู่อะแล้วมาเปลี่ยนท่อก็รู้สึกว่าลื่นขึ้นเลยใส่คันเร่งก็ลื่นขึ้นไปอีกใส่กล่องก็ลื่นขึ้นไปอีก อันนี้คือแล้วแต่งบนะอย่างคันนี้ใส่ท่อไปก็จบสวยครับได้ทรงสวยได้มิติรถที่ดูแต่ง แล้วก็มี texture รอบคันที่ดูแบบสปอร์ตดูเท่เป็นวัยรุ่นดูไบเนาะเนี่ยครับโดยรวมของไทเทเนียมขับ 4 ตัวท็อปนะครับไม่ได้ wrap คิ้วเนาะเนี่ยเดิมๆไทเทเนียมก็จะมีคิ้วสแตนเลสรอบคันแบบนี้เห็นปะสีเทาเนี่ยอย่างเงี้ยหูกระจก rack หลังคาต่างๆเนี่ยคือมันจะทำให้ดูรถมีความเป็นพรีเมียมอารมณ์ของไทเทเนียมอันนี้เดิมๆโรงงานแบบนี้เลยเนี่ยครับงบประมาณ 400,000 กว่าบาทเนี่ยโดยรวมประมาณนี้นะฮะฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางให้กับพี่ๆที่กำลังเล็งฟอร์ดไว้เช่นเคยครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ